ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำสดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา สิบนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งทุนจุฬาลงกรณราชสันตติวงศ์ร่วมกับสมาชิกราชสกุลและสมาชิกสายสัมพันธ์กับมเหสีเจ้าจอมในรัชกาลที่ ห้า จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ กับสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์และเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ ห้า แห่งราชวงศ์จักรีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ให้ร่มเย็นเป็นสุขโดยการเสด็จประพาสต้นเพื่อทรงทราบถึงความเป็นอยู่ที่แท้จริงของราษฎร ทรงเลิกทาสและทรงสนพระราชหฤทัยในวิชาความรู้และวิทยาการแขนงต่างๆเพื่อนำมาบริหารประเทศให้เจริญก้าวหน้า จึงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่าสมเด็จพระปิยมหาราช ส่วนพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติขณะมีพระชนมายุ แปด พรรษา เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ แปด แห่งราชวงศ์จักรีเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพนางพยาวบัวลกุลณ เมรุวัดท่าทองซึ่งถึงแก่กรรมด้วยอาการกล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลันเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบหก ปี นางพยาวบุรกุลเป็นบุตรของนายโลปุ้นปอกับนางเล่าโป สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยม แปด ด้านการเรือนโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ได้เปิดโรงเรียนฟ้อนรำขึ้นสอนทั้งนาฏศิลป์ไทยและสากล ตลอดจนจัดตั้งคณะรำไทยจัดการแสดงโขนและนำคณะไปเปิดการแสดงและสาธิตประเพณีไทยต่างๆให้ชาวต่างชาติได้ชม นับเป็นผู้มีผลงานและเผยแผ่ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลเป็นคณะแรกๆในสมัยก่อน ด้านครอบครัวสมรสกับนายพิชิตบุรกุลมีบุตรธิดาหกคน ซึ่งบุตรสาวทุกคนได้สืบสานงานนาฏศิลป์โดยเรียนจบด้านการแสดงบัลเล่ต์การแสดงดนตรีไทยและรำไทยมีลูกศิษย์จำนวนมาก พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จแทนพระองค์ทรงเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จแทนพระองค์ไปยังศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม อิมแพค เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ทรงเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จัดขึ้นตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และน้อมรำลึกถึงการเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติตั้งแต่ทรงพระเยาว์และได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประสบกนิกรและประเทศชาติ โอกาสนี้ประทานโล่เกียรติยศและเกียรติบัตรแก่บุคคลและองค์กรที่ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชน เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ รวมทั้งกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ แล้วทอดพระเนตรผลงานของเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ เพื่อยกย่องให้เป็นแบบอย่างที่ดี อันเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนมีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเอง ทั้งยังกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนของสังคมร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการพัฒนาเยาวชน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลในการแข่งขันเรือกอและเรือยาว เรือยอกอง และเรือยาวคชสีนานาชาติ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเรือเอกชุมพลประจุสานนท์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบถ้วยรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันเรือกอและ เรือยาว เรือยอกอง และเรือยาวคชสีนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในรอบชิงชนะเลิศ ณ พลับพลาเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ริมแม่น้ำบางนารา อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ซึ่งการแข่งขันเรือกอและเรือยาว เรือยอกอง และเรือคชสีนานาชาติ ถือเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมของงานของดีเมืองนราครั้งที่ สี่สิบ และเป็นประเพณีการแข่งขันเรือกอและที่สืบทอดกันยาวนานของประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาส ซึ่งครั้งนี้มีทีมเรือเข้าร่วมการแข่งขัน แยกเป็นเรือกอและ สิบเก้า ทีม เรือยาว ห้า ทีม เรือยอกอง ยี่สิบ ทีม และเรือยาวคชสีนานาชาติ สิบหก ทีมซึ่งมีทีมเรือจากประเทศมาเลเซีย สาม ทีม ทีมเรือจากประเทศอินโดนีเซีย หนึ่ง ทีม และทีมเรือจากประเทศบรูไน หนึ่ง ทีม โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมชมขบวนแห่เรือบุพชาติจำนวน เก้า ลำ ซึ่งเรือแต่ละลำนำเสนอในแนวคิดที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสสำคัญ อาทิการครบรอบร้อยปีของเมืองนราธิวาส การเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด Bike for Mom การเทิดพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยทีมที่ชนะเลิศประเภทเรือกอและได้แก่เรือเพชรนาวี จากกรมทหารราบที่ สาม กองพลนาวิกโยธิน โดยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือ และรองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง ได้แก่เรือจากค่ายจุฬาภรณ์ ตำบลโคกเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยความจงรักภักดี ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวัน มีคณะบุคคลและประชาชนทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างต่อเนื่อง ต่างนำจากกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆ ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดี อาทิเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ตำบลโพชนไก่ อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ชมรมคนรักในหลวง ตำบลหัวดง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร คณะกลุ่มจักรยานหมู่ภูเขาคลับ อุบาสกอุบาสิกา วัดพระแก้ว ครอบครัววิชัยรัม จังหวัดบุรีรัมย์ ครอบครัวจันแสง กรุงเทพมหานคร ผู้บริหารและพนักงาน บริษัทผลิตภัณฑ์อาหารกว้างไพศาลจำกัดมหาชน ครอบครัวญาติคำ จังหวัดกาญจนบุรี ครอบครัวถนอม จังหวัดชลบุรี ครอบครัววรรณมณีโรจน์ จังหวัดสระบุรี และครอบครัวสนไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์ และศูนย์ประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชน จังหวัดนนทบุรี งานวันที่ระลึกวันทรงดนตรี ย้อนความทรงจำประทับใจพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงดนตรีที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บ่ายวันนี้ณศาลาพระเกี้ยวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีการจัดงานวันที่ระลึกวันทรงดนตรี เพื่อย้อนความทรงจำประทับใจ และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงดนตรี ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระหว่างปี สองพันห้าร้อยเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ในงานแสดงโดยวงดนตรีสากล สโมสรนิสิตจุฬา ซียูแบนด์ บทเพลงพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และบทเพลงที่ประพันธ์ขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติในในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา เช่นเพลงรัก พระราชาเป็นประมุขของประชาชน นารีรัตนา รัตนราชกุมารี เจ้าฟ้าของคนเดินดินเป็นต้น จากนั้นเป็นการแสดงของวงดนตรี ซี ยู Band ในอดีต หรือ ไอ ซี ยู Band ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงรุ่นล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด งานวันที่ระลึกวันทรงดนตรีนี้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเริ่มจัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้รับความสนใจจากนิสิตเก่าจุฬา นิสิตปัจจุบัน และประชาชนทั่วไปมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยในงานมีการบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนอนันทมหิดล ช่วงนี้เชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติฟังคิดทำตามเพื่อความพอเพียงค่ะ
พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวความสำคัญตอนหนึ่งดังนี้ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ควรจะปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดิน และรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมองปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างเป็นระบบ และเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ทรงเข้าพระราชฤทัยความสมดุลของธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง ทรงพระปรีชาสามารถในเรื่องวัฏจักรสิ่งแวดล้อม ในระบบธรรมชาติและความต้องการของประชากร วิธีการปลูกรักษาป่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามารถประยุกต์วางแผนจัดการระบบสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจน มีประสิทธิภาพ และทรงเน้นการปลูกป่ารักษาให้เข้ากับสภาพธรรมชาติของป่า ตามลักษณะภูมิศาสตร์ และภูมิสังคมของแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกัน
สิ่งที่ประทับใจมากก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราและสมเด็จพระบรมราชินีนาถเนี่ย ทรงรับสั่งในเรื่องของ ป่าไม้เรื่องของ ทรัพยากรสัตว์ป่าและเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมาเป็นเวลานานนะฮะเรื่องของการ ปลูกต้นไม้ในใจคนนะครับซึ่งพระองค์ท่านเนี่ยทรงรับสั่งว่าเจ้าที่ป่าไม้เนี่ยควรจะปลูกต้นไม้ในใจคนซะก่อน แล้วคนเหล่านั้นเนี่ยเขาจะปลูกต้นไม้ ในแผ่นดินและได้ดูแลรักษาป่าด้วยตัวของเขาเองกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยได้นำแนวพระราชดำริเนี่ยมาดำเนินการในท้องที่ในโครงการที่แต่ละกรมรับผิดชอบนะฮะโดยเฉพาะในพื้นที่ของการพระราชดำริต่างๆนะครับ
ในการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ได้เริ่มจากการทำความเข้าใจกับราษฎร ให้รู้ถึงประโยชน์ของป่า และการอยู่ร่วมกับป่าอย่างพึ่งพาอาศัยกัน การพัฒนาป่าไม้ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่ใช่การอนุรักษ์หรือการห้ามใช้ประโยชน์ฝ่ายเดียว แต่เป็นการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้ ทั้งการอนุรักษ์และจัดการใช้ประโยชน์อย่างพอดี เพื่อให้คนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน
ช่วงนี้ขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
การทำงานให้สำเร็จ ขึ้นอยู่กับความสามารถสองอย่างเป็นสำคัญ คือสามารถในการใช้วิชาความรู้อย่างหนึ่ง สามารถในการประสานสัมพันธ์กับผู้อื่นอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองประการนี้ ต้องดำเนินคู่กันไป และจำเป็นต้องกระทำด้วยความสุจริตกาย สุจริตใจ ด้วยความคิดความเห็นที่เป็นอิสระปราศจากอคติ และด้วยความถูกต้องตามเหตุตามผลด้วย จึงจะช่วยให้งานบรรลุจุดหมาย และประโยชน์ที่พึงประสงค์โดยครบถ้วนแท้จริง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ